ค่ะเพื่อนๆวันนี้อาหารบ้านๆครัว Janpen พาเพื่อนๆจัดตกแต่งจานเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็ใช้แตงกวาที่ เปลือกเขาแข็งอีกแล้วค่ะ ก็ไม่มีใครสนใจทานเขาเลยค่ะ ก็เลยเอามาจัดเนาะก็เอา มาแกะเอาเปลือกเอาไส้ออกเนาะเอาไส้ออกเพราะว่าไส้เขา แล้วก็เปลือกก็แข็งมากก็เลยเอามาแค่ประดับจานค่ะ ก็วันนี้ใช้แค่แตงกวาแล้วก็มะเขือเทศค่ะเพื่อนๆก็หั่นแตงกวาเอาไส้ออกแล้วก็วางเกี่ยวกันให้เป็นลักษณะคล้ายกับลูกโซ่เนาะก็คล้องกันไปเรื่อยๆ จนเต็มรอบขอบจานค่ะ อันนี้จัดไป ให้เต็มขอบจานแล้วก็จะประดับขอบด้วยมะเขือเทศสีเหลือง อันนี้ก็ภูมิใจนำเสนอค่ะ เพราะว่าเราปลูกมะเขือเทศเอง เราปลูกผักทานเอง แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ วันนี้อากาศหนาวเย็นแล้วเซีแอตเทิลอากาศเย็นแล้วปลูกไม่ได้แล้วจ้ะก็ตายหมดแล้วจ้ะก็ เอามาทำอาหารค่ะ ขอบนอกก็จะตัดสีเขียวของแตงกวาก็จะเล่นแตงกวาสีเขียว แต่อันนี้คือ ก็จะโชว์สีเขียวขึ้นมาก็หั่นเป็นรูปสามเหลี่ยมเนาะใช้ทุกส่วนจริงๆค่ะ อันนี้ครัว Janpen นี่คือใช้ทุกส่วนที่ไม่อยากทิ้งของก็พยายามเอามาจัดตกแต่ง แต่อันนี้ก็ รู้ว่าหมู่คณะเขาไม่ทานอยู่แล้วนะในของเครื่องเคียงประดับอันนี้ก็เลยเอามาเล่นได้ค่ะจริงก็เปลือกแข็งนิดนึงแล้วก็ ไม่ค่อยมีใครสนใจเขาเท่าไหร่ก็เอามาให้เขาได้อยู่ในจานก็ยังดีค่ะ ก็วางจนเต็มรอบขอบจานค่ะเพื่อนๆก็วางแตงกวาที่หั่นเป็นรูปสามเหลี่ยมจนเต็มขอบจานค่ะ แล้วก็ จะตัดสีด้วยมะเขือเทศสีเหลืองจ้ะ มะเขือเทศสีเหลืองที่อันนี้ก็พยายามเลือกลูกที่มีขนาดเท่ากันเนาะจะได้เวลาเอามาใส่ก็จะได้แบบว่ามีช่องไฟที่เท่ากันสวยงามเท่ากันค่ะ ก็ฝึกความใจเย็นกับเพื่อนๆการทำงานพวกนี้ฝึกความใจเย็นถ้าวันไหนมีเวลามากหน่อย ก็จะทำละเอียดหน่อยกับเพื่อนๆอันนี้ก็เอาใส่ยำกุนเชียงค่ะเอาไว้ใส่ยำกุนเชียง ก็เป็นการจัดจาน เพื่อจะเพิ่มความอยากในการทานอาหารอีกเหมือนเดิมเนาะเพราะว่าอย่างที่เคยบอกว่าอาหารที่เราทำบางครั้งอาจจะไม่ได้อร่อยทุกครั้งไปก็อย่างน้อยการจัดจานก็จะช่วยให้ เกิดความอยากในการที่จะทานอาหารจานนั้นเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงกับเพื่อนๆก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาในการจัดจานเนาะค่ะก็ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆใช้วัตถุดิบแค่แตงกวาแล้วก็มะเขือเทศค่ะก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้เพจอาหารบ้านๆครัว Janpen นะคะ ตอนนี้ก็ยังต้องสู้ฟันฝ่า 60,000 นาทีอยู่นะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้โดนดันจากระบบเหมือนเพจเราไปพอได้ม่วนเนาะค่ะ ก็สู้ต่อไปค่ะเพื่อนๆสะสมจำนวนนาทีสะสมจำนวนไปเรื่อยๆเนาะสู้ช่วยกันยาวไปค่ะ ขอบคุณนะคะ